เหลืองสวยอารามงามทุกคนทอดวะเด้
โอ้ยเห็นว่าข่อยผู้ให้ก็อย่าบอกใส่ข่อยหลาย นี่ล่ะพี่น้อง หลังจากที่เราทอดแล้วเนาะทอด โอ้ยหอมหลายพี่น้องเอ้ยพุ่นละสิไปกินอยู่บ่อตกปลาเด้อพี่น้องสิได้เตรียมตัวออกเดินทางอันนี้ครับแดงๆเลย
นี่ค่ะพี่น้องส้มปลาสวาย
ห่วยห่วยห่วยมันจะดีดตาข่อยเลย
เกือบดีเลย
หนังมันหยาบปานนั้นบ่เนี่ย
มันก็บ่งามแล้วแต่มันจะกรุบๆแหละ หนังก็แซ่บ
มันก็กินข้าวเช้ายังม่วงเลย
เฮ็ดม่วงอะค่ะ
สิบเอ็ดแล้ว สุขสวัสดีครับพี่น้องเฮา
อ่าสวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนทุกคนค่ะ
สวัสดีสุขุสุขคนเด้อครับ สิพาพี่พ่อน้องเข้ามาให้ยังมือเท่านี้
เอาสิไปเปิดกระปุกปลาสมค่ะเพราะว่า
แมน
ไปทอดซิมเบิง
ครับสมปลาสวายเฮ็ดได้สี่มือแล้ว
แม่น
เป็นอะไรได้พี่น้องเป็นแล้ว
แม่นให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะมันสิแซ่บบ่
แมนมาซิมมาซิมน้ำกัน
<laughs>
มาซิมน้ำกันเด้อสิสมความแม่บังหำว่าบ่
<laughs>
แล้วก็ทอดแล้วก็สิบ่ได้กินอยู่นี่เด้อพี่น้องทอดแล้วสิไปกินอยู่ บ่อตกปลา
แม่นค่ะทอด
ครับมื้อนี้พยังไว้พ่นสิไปตกปลาเด้
เอาก็สิทอดเตรียมใส่กล่องไปให้พ่อใหญ่ง่อยพ่นแล้วไปตกปลาค่ะให้เราห่อไปกินน้ำ
แม่น แม่นแม่บังหำบ่ได้ไปนำเด้
แม่นค่ะ
แม่บังหำอยู่กับลูก
งาน
เดี๋ยวพยังไว้พ่นสิไปไทยเบิ่งอีกทีนึงนะครับพุ่นล่ะอยู่บ่อตกปลาพุ่นล่ะอยู่ป่าอยู่ดงพุ่นล่ะ สิหาผักหาหญ้ากินอยู่พุ่นล่ะพี่น้องเอ้าไปไปเบิ่งกันเลยบาดนี้ เอ้านี่ล่ะพี่น้อง
อ่าวันนี้เรามาเปิดเบิ่งกันเลยค่ะ
เปิดเบิ่งแม่ครับ
เปิดเฮา
ปั๊บ ว้า สียังอองตองคือเก่าอยู่
แพ็กไว้ดีขนาด
โอ้ยกระแพกดีตัวเนาะ
นี่เนาะ
ยันน้ำซึม
หอมนะได้ล่ะ
โอ้ยหอม
หอมหอม
แม่นเอาเอาเปิดเปิด
เด้อ ปึ๊บ
นี่แหละครับสมปลาสวาย
ฟุ้ม
หอม
โอ้เนียนๆเลย
นี่ครับ ส้มปลาสวายพวกนี้ยังงามเลยแถวนี้
จ้ะ
อันมองแว่งไปนี่ว่ามันยังดีนี่ข่อยลักกิน
ผู้ใดมาลอย
ข่อยแล้วลักกิน
พอหำมาลอยก่อนนะคะ
นะครับงามๆเลย
เดี๋ยวเอามา ถึงมาทอด
เอาบาดนี้เขาต้องชุบไข่ทอดดิพี่น้อง
จ้านี่เตรียมไข่ไว้แล้วพอหำตีแล้วไปชุบทอดค่ะ
ครับเนี่ย คือว่าเป็นหยังจึงชุบไข่วะติอธิบายให้พี่น้องเขาฟังหน่อยเนี่ยครับ
เขาห้าชุบไข่แล้วปลาห้าสิบติดกระทะค่ะ
เนี่ยปลาเขาจังงามเนาะจังบ่ติดกระทะเนาะ
สีงาม
ปลาร้าคือกันเด้อพี่น้อง ปลาร้านี่เฮาคันปลาร้าข้าวคั่วมื้อนี้เด้อครับปลาร้าเป็นโตนี่ละเฮาก็ต้องชุบไข่ก่อนเด้อ ชุบไข่ก่อนจึงเอาไปทอดเด้อพี่น้อง เพิ่นจะงามเพิ่นจังบ่เละไหมครับ
ก็ห้ามกินหลายตอนอยู่บ่นี่
หือ
เอาหลายบ่
เฮ้ยเอาลงมาโลด
เอาลงไปโหลดดิ
งั้นเดี๋ยวต้นสีงามๆให้ข่อยนี่เจ้าต้นสีไล่ข่อยเลย
<laughs> นี่ล่ะตอนงามแล้ว
เห็นว่าข่อยผู้ให้ก็ได้
เป็นอยู่เทิงๆนี่เนาะโอ้แข็งดีครับ
แม่น เฮ้ยแขนต่ออ้อพุ่นล่ะพี่น้อง
อืมแข็งต่อเลย
ปวดเนื้อแดงๆเลยแข็งๆเลย ถ้วยโจมันหน่อยเด้อ
หอมแท้ละพ่อหำ
ถ้วยหน่อยเด้อ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจาน
อีกอีกอีก อีกบ่ได้กินผู้เดียวได้ไปฮอดบ่อปลาแล้วก็สิแบ่งพี่แบ่งน้องเขากินเด้ เออ
อันนี้ติดกันได้นี่ค่ะสองตอน
นั่นละเอาลงซะก่อน จึงไปจัดแจงแล้วเอามาโลด นั่นละ
สีสวยมากเลย
อันนั้นงามก็ให้ข่อยกินแหน่เจ้าจะเรียกเดินสิให้ข่อยเลย
<laughs> หอม
ตอนงามๆผู้ใดก็อยากดีเด้
หอมคักเขาทำบ่ซิมเบิ่งจะบ่ทันได้ทอดดิบๆเลยบ่
เอาวะมา
ซิมบ่
ซิมหยังโดน
ซิมเบิ่ง <laughs> ก่อนบ่ทันได้ทอดนี่แหล้ว
โอ้ยบ่บ่บ่ ข่อยก็บ่กล้ากินดิบแล้วปลาสวายวันนี้
หอมคักหอมกระเทียม
เอาลงเอาลงเลย
อยากอีกตอนงามๆอยู่ในหาให้เจ้าอยู่นี่
ละ
ก็ทำไปกิน
เอาละเอาละ
ไป
แล้วนี่ล่ะพี่น้อง เอาสิชุบไข่จังซี่ล่ะ แล้วก็สิทอดแซ่บๆอันนี้ก็สิใส่ปุกเด้อพี่น้องเอาไปแยกใส่ปุกแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาไปกิน ครับ
ค่ะเดี๋ยวค่อยจัดใส่กระปุกไปแบ่งพี่น้องค่ะ
ครับ เนี่ยเอาแม่หำคน
เอาคือสิเต็มจาน เดี๋ยวเราแบ่งทอดทีละครึ่งก่อน
เฮ็ดจั่งใดก็ได้วางแต่ให้ทั่วโตไข่
<laughs> เพราะว่าเรามาแค่เดียวเลยบ่ได้เด้อพ่อหำ นี่เราต้องลงทีละครึ่งค่ะ
ครับปีนให้ทั่วๆปีนให้ทั่วๆ เออปีนดีๆ
ส้อมจันนี่ก็บ่ค่อยดีปานใดเดะนี่
โอ้ยบ่มือหยุมโลดนะ
ทันใจเลย <laughs> เนาะ
ข่อยกินเองดอก
พี่น้องเอ้ย
ข่อยบ่ถือ
เจ้าเฮ็ดนี่ก็บ่ทันเนาะพี่น้อง
ไปไปไปข้างไปพุ่นก่อน
โอเค เดี๋ยวเปิดหม้อก่อนค่ะเปิดกระทะก่อน
นี่แหละพี่น้องงามๆเลยเนี่ย โอ้ เนี่ยแดงๆเลยเด้พี่น้องมันนี่ล่ะ ขณะนี้เป็นช่วงเช้ามืดเนาะ
ตื่นมาถอดแต่เช้าๆ
แม่นไฟเฮาก็สิบ่แจ้งพอปานใด ข่อยบ่ไปอยู่ใกล้ได้แม่ครับ
ดีไฟ เฮ้ยจะย่านน้ำมัน
ข่อยย้านมันฟง
ย่านมันฟู มันมาห่อนฮักกะลีไฟลงนิดหน่อยนะคะ ขาเขาจะมาใหม่ตอนสุก
บ้านพ่อใหญ่ง่อยพ่น ลักทอดตอนหนึ่งพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่บ่เข้มปานใดครับ แต่ว่าหันบ่ทันสมดีปานใด ก็เลย จิ้มมาอีกมื้อหนึ่งหมู่บ้านสามมื้อเปิดซิมบัดนี้ได้จิ้มเป็นสี่มื้อ
ค่ะค่อยๆจับ
เพราะว่าบ้านพ่อใหญ่ง่อยพ่นเย็นเด้พี่น้อง เย็นปกติสามมื้อกินได้แต่ที่นี่มันบ่ทันสมแม่พี่น้อง ก็เลยเอาไว้เป็นสี่มื้อ ครับ มื้ออื่นก็สิไปตกปลาสิล่ะเนาะ วันหยุดก็ไปหาตกปลาเลยพี่น้องจักเฮ็ดหยังเนาะ อยู่ซื่อๆบ่เป็น
เหลืองเลยพ่อหำ
หึ
เหลืองแล้ว หอมไปจะหอมบ่นี่
โอ้ หอมแล้วเนาะ โอ้เลี้ยงมือหุยดีแท้ล่ะ
เหลืองแล้วเนาะ เหลืองสวยอารามงามคือคนทอดว่ะเด้
โอ้ยเนาะ เห็นว่าข่อยผู้ให้ก็อย่าเว้าใส่ข่อยหลาย
No, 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 no.
เอ้ย
ถือใจมันคักเรียกว่าเธอ
เงินดอกวีกหน้าให้ข่อยเบิกเงินซื้อกระทะใหม่เด้อแม่หำ
แต่ค่ะในตำนานเฮาเดี๋ยวนี้ค่ะหำใส่ได้อยู่เด้
ไว้ อย่าไว้ในตำนานเถอะ มันก็โดนอีหลีเลยพี่น้องกระทะนี่โดนโดนตะพัดใดกันไหมพุ่น <laughs> จนลูกเป็นเบ้าเฮ้ย โอ้สุกแล้วครับพี่น้องมันเลี้ยงๆเลย โอ้ สุกแล้วครับ
มันรสกันค่ะ โอ้
โอ้ my god เป็นตาแซ่บหลาย
อ่า จะลักซิมก่อนเด้
ทอดอีกชุดหนึ่งนะบัด
จ้ะ
ใส่โอ้ยเนาะอ่อนซ้อนเด้พี่น้องหอมคัก นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นสุกแล้วหนังเพิ่นสิดึงให้ตัวเพิ่นงอนี่ครับชิ้นเพิ่นเลยงออันนี้ เอาลงอีก
ถือไฟเพิ่นก็งอเลยเด้อค่ะ
แม่นถือไฟตัวเนื้องอจังซั่นล่ะ
ก็บ่ตรง
หนังปลาเพิ่นดึงเนาะ โอ้ยมาอยู่ไม่กินน้ำกันเลยพี่น้องหอมครับบัด นี่แหละครับ เนี่ย ตัวนี้ง่อยพูดกับแม่บางคำที่ชุบไข่ทอดเป็นไงพี่น้องเนื้อเป็นยังงาม แล้วก็หอมครับยามกินแซ่บหลายนะพี่น้อง นะครับ นี่แหละพี่น้อง หลังจากที่เราทอดแล้วเนาะทอด โอ้ยหอมหลายพี่น้องเอ้ยพุ่นละสิไปกินอยู่บ่อตกปลาเด้อพี่น้อง สิได้เตรียมตัวออกเดินทางอันนี้ครับแดงๆเลยแม่บางคำกำลังบรรจุ นี่ครับ กำลังบรรจุฝากไปให้พี่น้องผู้เพิ่นสั่งมาเด้อ ครับมันก็มีบ่หลายเนาะ อันนี้ทอดแล้วพี่น้องอันนี้ไปยังไงสิไปกินอยู่บ่อตกปลาเด้อพี่น้องเด้อ เอาขณะนี้ก็มาหอดบ่อแล้วพี่น้อง เอาไม่ขี้แก่หาเก็บผักเกษตรก่อน เอองามคักเนี่ย
อันนี้มันแก่บ่หำ พ่อกระเทินนี่
โอ้ยบ่พอกระเทินดอกเอาโลด นั่นล่ะมันพอดีแล้ว
นั่นบ่
เออ
งามเลยเนาะ
นี่แม่นี่เออนั่นล่ะ
ดก
พุ่นพุ่นมันแก่พุ่น
โอ้ยกะแก่นี่
พุ่นพุ่นพุ่น
ไหนขึ้นลงมาก่อน อันพุ่นพุ่นพุ่นน่ะมันสูงสูงมันบ่
งาพุ่นแม่ พุ่นมีฮอดกระป๋อม
โอ้งามค่ะ
กระป๋อมก็มี นั่นล่ะแก่บ่อันล่างอันล่างอันล่างแก่บ่พวงล่าง
<laughs> จำกัน กินอ่อนๆกับแสบเพื่อกันเด้อ
ไปไปพอแล้ว
พอแล้วไป
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวสิเก็บเอาผักอันนี้อยู่นี่เด้อันแก่มาหำบ่เห็น เดี๋ยวต้องประกัน
ไปพี่น้องไปอยู่ไปกินน้ำกันบัดนี้กินข้าว จนสวยแล้วยังบ่ทันกินข้าวเช้าอยู่ มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวนำกัน โอ้ย ไว้เจ้าที่เจ้าทางแบ่งเป็นกินน้ำ เอาหมู ตำหุงให้เราน้ำจังน้อยนะ
อืมตำบักหุ่งแซ่บๆเด้อนะคะ
เอา ก้งไม้ก้งไม้ก้งไม้ มาพี่น้อง เนี่ยทอดปลาสวาย ทอดสมปลาสวาย
ปลาส้ม ปลาสวาย
ตำบักหุ่ง ไก่ย่าง ข้าวเหนียวติ๊บหนึ่ง เอาไม่ห้ามนั่ง
คือเป็นตาแซ่บแต่วันนี้มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันนะจ้า
ไม่เสียบแล้วเนาะ มาพี่ โอ้ผมจะสิขวมพระเขาข่อยเลย
แห้งมาได้แน่ว่า
อย่ามาพี่อีก
ปลาขาวฮอดหน่อย
เออย่าย่านข่อยเลย
เดี๋ยวนั่งดีๆก่อนปลาขาวมันสิขม
อืม มาตกปลาดิพี่น้อง แดดว่ามันสีใหม่ ฮ้อนครับ ผสม อืม
เป็นไงมาหามแซ่บบ่
มดจีบ มดกู้ขี้แตก ผมชอบปลากินดีครับ ปลาเดือดแต่ว่าหันบ่ได้ทายเลยพี่น้อง มันมีคนทายให้ แม่มาทำมันก็มา
เด้อค่ะพี่น้องส้มปลาสวาย
ห่วยห่วยห่วยมันจะดีดตาคนเลย
รบดีๆเด้อ
หนังมันหยาบปานนั้นบ่เนี่ย
มันก็บ่งามแล้วแต่มันจะกรุบๆแหละ หนังก็แซ่บ
มันก็กินข้าวเช้า ยังม่วงเลย
สิบโมงอะค่ะ
สิบเอ็ดแล้ว
พี่เอ๋บ่
อืม
แล้วมันออกมาสิบโมง เฮ็ดอีหยังแล้วจังได๋เอา ข้าวที่กินมาส่งค่ะพี่น้อง ตามหลังพอหำมา
โอ้โห เก่า เอ้ยยายดาวไปกินข้าวบ้าง
ห่วงตกปลา
พี่น้องน้องปลาบ่อปลา คนหลายหลาย ผมเจ้าก็ยังง่อยงัดเอางัดเอา สวยๆมานั่งเบิ้งเขาละบัด
มันปลาพักบ่พ่อครับ ปลาพักหรือคนพัก
ปลามันออก ปลามันยับออก ไปตีสายเงา
อืม ผมปลาสวายแซ่บครับ
เสียงดังกันมัว เสียงตะเอขี่ปุ้ง เราสิมาบ่น่ะดาว
มาแล้วเราตามมานะ เรากินก่อนเลยกินก่อนเลย
ข่อยกินหมดก่อนเด้
<laughs> แบบไม่กินข้าวเช้าสวย
วันหยุด วันหยุดไปง่ายกับมาหาตกปลาเลยพี่น้อง นั่งอยู่เงียนซื่อๆบ่เป็น ต้องได้ออกทง <laughs>
ข้างนี้แซ่บเลยป่ะครับจะกินเป็นบ่นี่ เก็บมาบางหัน
เปลี่ยน จะไปเก็บมาแต่ไหน
กินตำบักหุ่งแซ่บ
ว้ายมันมันมาเหี่ยวใส่หรอบ่เก็บต่ำๆแม่นบ่
มาเนื้อสูงๆพุ่น แม่ นี่นี่เพิ่นบ่มีเลยค่ะบ่มีหมาบ่มี <laughs> ไม่บ่ปลาเพิ่นบ่ได้เลี้ยงหมา ผักธรรมชาตินี่ล่ะ
ฮ้อน
แบบอยู่
จะเป็นลมมั้งหั่น ทั้งหิวข้าวทั้งแดดฮ้อน หน้าแลหมด ตุ้มมาส่งเขากับมาสวยแล้ว
เดี๋ยวมันกล้องขาหน่อยค่ะแม่เนาะ หิวหลาย
อืม
มีคนอื่นบ่
อืม
ก็ยังได้ยินเสียงนางง่อยนะ
ผู้ใดเอิ้นหาเพิ่นยังไว้พ่วนหมู่
<laughs>
เอิ้นมากินข้าวนำก็บ่มา สิได้จ้องไว้ท่าเพิ่นดอกพี่น้องเพิ่นสินำมานำก้นเพิ่นน่ะ มื้อนี้ทีมงานเงียปลาดับ มาแปดคัน กระจายกันอยู่ แปดเก้าคันพุ่นล่ะพี่น้อง มื้อแลงสิยกปลาอยู่ยกเมืองข้างเฟซเด้อพี่น้อง ข้าง YouTube บ่ได้ถ่ายครับบ่มีคนถ่ายให้มื้อเช้า อย่าเอาปลานำเพิ่นบ่ทัน ปลามันสินำเช้า
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มนะจังให้พ่อหำไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ
อืม
ถ่ายเบิ่งบรรยากาศเพิ่นตกปลา
สิได้ถ่ายบ่บุคลิปนี้มันยาว
<laughs> ให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย
คลิปยาวพี่น้อง มันเป็นลูกมากหรอ
ยัง
เป็นยังอยู่นั่น อืมกินกับตำบักหุ่ง
<laughs> ไม่ยัง
จักแล้ว
ไม่กินได้อยู่ติ
หอยมาปูพระเขา
บ่ได้เลยนี่
ใบต้นไส้กินบ่ได้หรอกมั้ง
อืม เหล้ามันใส่กับตำบักหุ่งบ่ได้เด้ อืม แซ่บมากก็คือปลาส้มปลาสวายแซ่บอ่ะ
ผมไม่มีดาวปุ๊กนึง จะมีปุ๊กนึง อีกปุ๊กนึง ว่าจะให้ บักแท่นนี่มาบ่
ผู้ใดมาทันก็ได้
อืม
<laughs>
พอมาน้ำสามปุ๊บกูมาท่านก่อนก็ได้ แบ่งกันไปกิน ตำบักหุ่งจังไดคือมีแต่เหอะเท่านั้น ลูกบ่มีเสียนบักหุ่ง เนาะพี่น้อง
มันถอนกัน
กินแล้วเราพยังง่อยพ้นสิไปตกปลาต่อ ครับ อยู่มากินน้ำกันเด้อ คลิป ทอดปลา ส้มปลาสวาย นี่แหละครับแซ่บเติบอยู่ ชุบไข่ทอด
ส้มกำลังพอดีเนาะมาทำเนาะ
แม่นกำลังสีสม สมพอดีแหละ ครับ ก็สิได้ปิดคลิปไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้อง ครับขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ที่เข้ามาเบิ่ง วันนี้ส่องมายังไงพ้นซะแนว ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ
ครับ เบิ่งต่อว่าเฮาสิเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะพ่อหำเนาะ
แม่น
ติดตามต่อไปค่ะพี่น้อง
นะครับสำหรับวันนี้ก็เข้ามาสวัสดีครับผม อิ่มเดี๋ยวสิไปตกปลาตัว
สวัสดีค่ะ
อิ่มนะ